สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Butter Station นะครับโดยผม Chef Smite นะครับ วันนี้ก็มาพบกับ เพื่อนๆนะครับวันนี้ก็นะครับจะมาเล่าตามหัวข้อเลยนะครับจากนะครับ ยูทูบเบอร์ 1,000 คลิปนะครับประสบการณ์นะครับเริ่มต้นมายังไงนะครับเดี๋ยววันนี้ก็จะมาเล่าให้กับเพื่อนๆฟังนะครับว่าเริ่มต้นจาก การทำ YouTube นะครับคลิปแรกจนถึง 1,000 คลิปนะครับต้องผ่านอะไรมาบ้างนะครับแล้วรายได้เป็นยังไงนะครับเดี๋ยววันนี้ก็จะมาเล่าให้กับเพื่อนๆฟังนะครับในการทำ YouTube ของเจฟนะครับก็เริ่มต้นจาก มี น้องคนหนึ่งนะครับที่ทำงานในนะครับก็แนะนำให้กับเชฟว่าเชฟครับอ้าววันนี้YouTube สามารถทำสร้างรายได้ในประเทศไทยได้แล้วนะครับตอนนั้นผม ก็ยังงงๆอยู่ก็ไม่รู้สึกอะไรว่าจะยังไง YouTube สร้างรายได้ยังไงให้กับ เรานะครับสำหรับที่มาเปิดสร้างรายได้ให้กับคนไทยนะครับที่จะสามารถสร้างรายได้ได้นะครับ ก็ยังนึกไม่ออกนะครับตอนนั้นว่า YouTube เราจะทำอะไรนะครับ ก็เลยเข้าไปศึกษานะครับว่า YouTube เราสามารถทำอะไรได้บ้างนะครับก็เข้าไปดูนะครับ จากจุดเริ่มต้นนะครับก็ตอนแรกก็ ไม่รู้จะทำยังไงก็ ลองสมัครเข้าไปดูก่อนนะครับก็คือ ถ้าเรามี Gmail อยู่แล้วนะครับ เพื่อนๆนะครับที่มี Gmail อยู่แล้วนะครับที่ยังไม่ได้ที่จะทำ YouTube นะครับแต่ ลองสามารถเข้าไปดูได้นะครับว่า ถ้าเพื่อนๆมี Gmail นะครับสมัคร Gmail ไว้แล้วเนี่ย YouTube นะครับ จะ เปิดช่องให้เราโดยอัตโนมัตินะครับโดยใช้ชื่อเรานะครับที่ สมัคร Gmail นะครับลองเข้าไปดูในช่อง YouTube นะครับแล้วก็เสิร์ชชื่อนะครับ เพื่อนๆที่ สามารถที่จะเข้าไปดู YouTube ได้นะครับแล้วก็เข้าไป Subscribe เพื่อนๆคนอื่นได้นะครับก็จะสามารถทำช่องได้ เช่นกันนะครับ ก็ลองเสิร์ชเข้าไปดูนะครับ จุดเริ่มต้นนะครับที่อยากจะทำนะครับก็คือเข้าไปศึกษาดูแล้วนะครับก็เห็นว่าแต่ละคนนะครับที่ทำ YouTube ช่วงนั้นก็ ทำในสิ่งที่ตัวเองถนัดนะครับอย่างเชฟเองนะครับก็ถนัดในเรื่องของการทำ เบเกอรี่นะครับก็เลยคิดว่าตัวเองน่าจะ ทำเกี่ยวกับคลิปเบเกอรี่นะครับ แต่เข้าจริงๆแล้วการทำเกี่ยวกับคลิปเบเกอรี่นะครับ ก็เป็นสิ่งที่ ยากพอสมควรนะครับก็เลยช่วงนั้นก็เลยลงคลิปไปแบบสเปะสปะนะครับก็ลงได้ลงบ้างไม่ลงบ้างนะครับตาม ตามอยากความจะลงนะครับก็คือลงบ้างไม่ลงบ้าง นึกขยันก็ลงนะครับขี้เกียจก็ปล่อยไว้นะครับคือช่วงแรกที่ทำเนี่ย YouTube ให้เลยนะครับให้รายได้ให้กับเราเลยนะครับช่วงแรกๆนะครับก็คือลงคลิปอะไรไปถ้ามีคนดูนะครับ แล้วมีโฆษณาขึ้นนะครับ YouTube ก็จะให้รายได้ของเราเลยนะครับไม่ว่าเราจะมีซับกี่ซับก็แล้วแต่นะครับช่วงนั้น YouTube ให้เลยนะครับก็ ไม่ได้คิดอะไรนะครับตอนนั้นก็ปล่อยไปนะครับผ่านมาสักพักหนึ่ง ก็มี ประกาศจาก YouTube นะครับประเทศไทยว่า หลังจากที่มีปัญหานะครับเกี่ยวกับ YouTube ที่มีช่อง เกี่ยวกับการ ละเมิดนะครับ ละเมิดมนุษยชนนะครับเกี่ยวกับ ความรุนแรงนะครับก็เลย YouTube ก็เลยปรับเป็นว่า ทุกคนที่จะสามารถสร้างรายได้ได้นะครับต้องมีSubscribe 1,000 คนขึ้นไปนะครับก็ ช่วงนั้นก็ ยังไม่รู้จะทำอะไรนะครับก็เข้าไปดูก่อนเหมือนกันนะครับก็เลย เชฟก็ลงคลิปไปสเปซสปะนะครับก็คือยังไม่รู้ว่าแนวทางของตัวเองเราจะเอายังไงกันแน่นะครับ ก็ ลงคลิปไปนะครับทีนี้พอเข้าไปดูนะครับว่า ช่องของเรานะครับเป็นยังไงบ้างนะครับก็เลยเข้าไปเห็นนะครับว่า Subscribe ของเชฟนะครับ มีคนติดตามอยู่ประมาณ350 คนนะครับจากที่ลงคลิปแบบไม่ได้ตั้งใจนะครับ ก็ลองกลับมาคิดดูว่าถ้าเราตั้งใจนะครับลงคลิปให้สม่ำเสมอแล้วก็ที่ให้เป็นประโยชน์สำหรับ ผู้ ติดตามนะครับผู้ที่ดูของเราผู้ที่ดูคลิปของเรา นะครับก็เลย ลองมาตั้งใจนะครับว่าลองลงคลิปแบบสม่ำเสมอดูซิว่าผลลัพธ์จะเป็นยังไงนะครับจากนั้นก็เริ่มทำมาเรื่อยๆนะครับ จากนั้นก็ลองทำนะครับลงคลิปไปนะครับคิดว่าตั้งใจนะครับลองลงคลิปที่เป็นประโยชน์นะครับทีนี้ เกิด ช่วงนั้นเนี่ยก็คือ YouTube นะครับประกาศว่า คนที่จะสร้างรายได้นั้นต้องมี 1,000 คลิปต้องมี 1,000 Subscribe นะครับแล้วก็ มีผู้ชมนะครับ365 วันภายใน 365 วันนะครับ 4,000 ชั่วโมงรวมกันนะครับถึงจะสามารถเปิดสร้างรายได้ได้นะครับก็ ช่วงนั้นเชฟก็ ไม่มีรายได้นะครับก็เลย ทำมาเรื่อยๆนะครับ จากวันนั้น1คลิปจนถึงณปัจจุบันนี้ก็มีอยู่ 1,000 คลิปนะครับที่ YouTube แจ้งเมลมาว่าเชฟมี 1,000 คลิปนะครับ สำหรับรายได้นะครับสำหรับรายได้ใน 1,000 คลิป แล้วก็ตอนนี้มีผู้ติดตามทั้งหมด 10,000 กว่านะครับ 10,000 กว่า Subscribe แต่ว่า รายได้ก็ยังไม่เป็นไปตามเป้าที่อยากจะได้นะครับ แต่ก็ด้วยความมุ่งมั่นที่ว่า เราอย่าไปคิดถึงรายได้นะครับก็คิดถึงว่าเราจะให้ประโยชน์สำหรับผู้ที่มา Subscribe เรามาติดตามเรานะครับให้ได้ประโยชน์มากที่สุดนะครับก็เลยตั้งใจทำมาเรื่อยๆนะครับแต่ก็จะ ตั้งใจทำต่อไปนะครับให้กับเพื่อนๆที่มา Subscribe นะครับว่าจะได้ประโยชน์นะครับจากการมาติดตามเชฟนะครับ ก็ สัญญาว่าจะทำไปเรื่อยๆนะครับให้กับ ผู้ที่มาติดตามนะครับได้รับประโยชน์นะครับเกี่ยวกับงานของเชฟที่ทำอยู่นะครับก็คืองานของเบเกอรี่นะครับสำหรับเพื่อนๆที่อยากจะเอาไปสร้างเป็นอาชีพนะครับก็สามารถติดตามช่องนี้นะครับ Butter Station โดยผม Chef Smite นะครับเกี่ยวกับการทำเบเกอรี่นะครับแล้วก็การทำอาหารบ้างนะครับ ก็จะมีไลฟ์สไตล์บ้างนะครับเล็กๆน้อยๆนะครับ ก็หวังว่าคงจะเป็นประโยชน์สำหรับเพื่อนๆนะครับที่อยากจะ ทำเป็นอาชีพเสริมนะครับก็มาเล่าให้กับเพื่อนๆฟังว่าจุดประสงค์นะครับสำหรับในการทำ นะครับที่ ตั้งใจนะครับอยากจะให้เพื่อนๆได้รับประโยชน์นะครับก็อย่าลืมกด Subscribe ไว้แล้วครับกดติดตามจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับที่ผมจะได้นำมา แนะนำให้กับเพื่อนๆนะครับเพื่อที่จะเป็นประโยชน์นะครับในการทำเกี่ยวกับอาชีพเบเกอรี่นะครับสำหรับวันนี้เจอกัน คลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ